นะครับ เป็นอาชีพนะ แล้วพระมาเกี่ยวอะไรกับอาชีพคำสอนของพระพุทธเจ้าเลยโยมสัมมาอาชีพสัมมาอาชีโวหนึ่งในมรรคองค์แปด มีอริยสัจสี่ นี่เกี่ยวตอนนี้พระเกี่ยวเขายังเกี่ยวแล้วนะ เกี่ยวสักนิดนึงแหละ อ่าแล้วทีนี้ทำไมถึงถึงต้องมาเป็นอาชีพอย่างนี้ อาชีพเกษตรเนี่ย ถ้าเราไล่ความไปพระพุทธเจ้าเป็นกษัตริย์เป็นพระเกษตรนะครับ พระราชาสมัยพระพุทธเจ้าเนี่ยทำข้าว ทำเกษตรนะ และพระเจ้าแผ่นดินของเราก็เป็นกษัตริย์เกษตร เพราะฉะนั้นอาตมาจึงหนีไม่พ้น เรื่องของเกษตร แล้วอาชีพเกษตรเป็นอาชีพเดียวที่ ร่ำรวย ทำไมถึงบอกว่าร่ำรวยมันขัดกับความรู้สึกไหมฮะ ทุกคนจะบอกมันรวยตรงไหนเนี่ย ถ้าตังก็ไม่มีจะใช้อยู่แล้ว แต่ว่าเราเนี่ยลืมคำของโบราณ ที่บอกว่าทรัพย์ในดิน สินในน้ำ โยมมองมันที่ที่ใช่ไหมมีทรัพย์ทั้งนั้นแหละ แต่ทำไมเราเราเอามันออกมา จากจากดินไม่ได้ อาตมาก็มองมาอย่างเนี้ย ปูปูของอาตมาเนี่ยนะเป็นเป็นคนที่หักล้างถางป่าเพราะฉะนั้นอาตมาต้องมาทำงานใช้หนี้คือต้องพาประชาชนปลูกป่า ปูนี่ไถนาที่เป็นร้อยๆไร่ แต่ว่าวันนี้ ดีใจที่ได้มา สนามชัย มาเผยแผ่ความรู้ในเรื่องเรื่องเกษตร จริงๆไม่ได้เก่ง ไม่ได้เก่งเลยที่มาก็มาหาความรู้จากจากพื้นที่นี้ด้วย จากที่นั่งมาเนี่ยบอกดินแถวนี้ปลูกปลูกอะไรก็งาม นะครับ ด้วยที่ว่า ไม่ใช่ดินเหนียวไม่ใช่ดินทรายแต่เป็นดินลูกรัง ลูกรังเนี่ยอากาศมันเข้าไปได้ต้นไม้งาม เพราะฉะนั้น ในเมื่อทำสวนแล้ว ก็จะ พูดแบบกระชับนะครับสวนเนี่ย
มือนาจะเจียน
หลายท่านมีความฝัน
หือ
เชื่อว่า เราเคยเห็นภาพต่างๆตามตามอินเทอร์เน็ตตามเฟซบุ๊กอะไรก็แล้วแต่ ที่ที่เราเห็นว่าคนจะฝันถึงว่าอยากจะมีสวนเนี่ย
จ๋า
เมื่อแก่จะมาทำสวนแต่มาบอกว่าถ้าแก่มันก็ตายห่าแล้วทำไม่ไหว มันต้องทำตั้งแต่ตอนมีแรงแต่ไม่ใช่ห้ามคนแก่ไม่ให้ทำสมมุติวันนี้โยมมีงานประจำอยู่
ไม่ถ่ายรูป
ไม่ต้องไปลาออกมา เอาเวลาว่างไงปลูกต้นเดียว ไม่ต้องปลูกเยอะอาตมาเผยแผ่คือเล็กแคบชัด เราจะมีที่สักร้อยไร่เอาไว้ให้ช้างมันลุยก่อน เอาสักงานหนึ่ง ใกล้ๆอย่างตรงนี้เล็กเนี่ยเล็กแคบชัด ดูให้มันเก่งสมมุติเมื่อกี้ได้ยินว่ามะม่วง อย่าไปปลูกมะม่วงหมดทั้งร้อยไร่ปลูกต้นเดียวเนี่ยก่อน ปีนึงเนี่ยให้ดูต้นมะม่วงของเราเนี่ยว่า ในแต่ละวันมันโตยังไง มันต้องการดินยังไงน้ำยังไงใบมันเขียวใบมันร่วงใบมันเป็นจุดหรือรากมันเป็นยังไงเขาเรียกว่ามองบนรู้ล่างมองล่างรู้บน คือมองบนรู้ล่างก็ต้นไม้โตขนาดนี้รากมันลึกเท่าไหร่ นะมองล่างรู้บนคือไอ้รากมันเป็นเงี้ยทำไมต้นมันไม่โต ภาษานักธุรกิจเขาเรียกว่าทำแบบพรีเมียม อย่าไปทำแบบตลาดนัดตลาดนัดเนี่ยมันมีเยอะจริงแต่คู่ค้าเราก็เยอะลูกค้าเยอะไหมเยอะแต่เราได้เงินน้อย
ได้ได้นั่ง
ถ้าเราทำแบบพรีเมียมมะม่วงต้นเดียวเนี่ยอาจจะมีสิบลูกแต่เราขายได้ลูกละร้อย
ยาย ยายถ่ายรูป
ใช่ไหม ดีกว่าดีกว่าเราขายเป็นเข่งแล้วได้เข่งยี่สิบ อันนี้เป็นแนวคิดนะครับไม่ใช่โยมไป เดี๋ยวฟังไปทำอย่างอาจารย์บอก ทำได้แต่ต้องคิดด้วย ต้องต้องคิดมันด้วยเพราะฉะนั้นในระหว่างที่เราเราศึกษามันในหนึ่งต้นเนี่ย มะม่วงต้นเดียว มีสิบสายพันธุ์ในต้นเดียวได้ไหม ได้ไหมโยม ยักหน้านี่ได้ได้ใช่ไหม ก็เสียบมันปับปับปับ พี่อะไรตะกี้จำไว้นะปลูกเลยเสียบไปยี่สิบสายพันธุ์เลยอยู่ในต้นเดียวอ่ะ
ตอน
มันจะเป็นไฮไลท์ของเรา
ตอนนี้มีต้นแม่พันธุ์อยู่
อ่ะ
หกหกสายพันธุ์ครับ
นั่นแหละ ต้นต้นเดียวอ่ะแต่ว่าแนะแนะนำให้หามะม่วงป่าเป็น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 ต้นต่อ
มะม่วง คือผมปลูกไว้แล้วครับ เป็นต้นพันธุ์ไว้แล้วมะม่วงกะล่อนนะครับ
อ่า นั่นแหละ นั่นแหละแล้วเราก็ทำเอาเอาต้นเดียวก่อนอย่าเพิ่งไปทำทุกต้นแล้วมันจะเจ๊ง
ไม่นี่ผมผมทำได้อยู่ครับ
คือต้นเดียวเนี่ยเป็นเป็นครูวันนี้วันนี้เป็นวันครูด้วยนะต้นเดียวที่อาตมาว่าเนี่ยคือเป็นครูเลย หัดเสียบตาต่อยอด นี่นี่คือคือหนึ่งอันนี้เป็นใครมาปุ๊บ ชื่อชื่ออะไรนี่ลืม
หวยออกพรุ่งนี้เหรอ
ชื่ออุเทนครับ
อุเทนนะอุเทนใครมาบ้านพี่อุเทน
หวย พรุ่งนี้เหรออ๋อ
ทั้งประเทศเลยต้องมาดูไอ้ต้นมะม่วงบ้านพี่อุเทนเนี่ยต้นเดียวมันมีตั้งสิบ สิบอย่างยี่สิบอย่างเขาทำยังไง อันนี้ต้นไฮไลท์นะครับต้นไฮไลท์อันนี้เป็นแนวคิดใครท่านใดจะเอาไปต่อยอดอาตมาที่พูดเนี่ยทำไม่เป็นหรอกนะ ถ้าเอาไม่เป็นโยมก็งงอ่ะแล้วมาพูดได้ยังไง ลุงไหวฮะนครนายก ถ้าในวงการการเกษตรเกี่ยวกับเรื่องเสียบยอดต่อตาต่อกิ่งอะไรลุงไหวเก่งที่สุดต้นไม้พูดได้ใครเคยไปสวนศรียานครนายก เนี่ยลุงไหวเนี่ยต้นฝรั่งต้นเดียวก็มีตั้งหลายนี่ ส้มต้นเดียวมีมีส้มทุกชนิดอยู่ในต้นเดียวกัน ลุงไหวบอกทำอย่างนี้พอ เสร็จแล้ว บางคนถ้าทำมันจะขายได้ยังไง เมื่อโยมเก่งกับไอ้ต้นนี้นะ เก่งกับไอ้ต้นต้นมะม่วงต้นเนี้ยอยู่ต้นเดียวเนี่ยให้เวลามันสักปีหนึ่งว่าโอ้ยในหนึ่งปีจะกินอะไร
อย่าอย่าอย่า
นี่คือคำถามยอดฮิตของผู้คนที่จะเริ่มทำเกษตรและ อาตมาก็ถามและทุกวันเองกินอะไร อ่ะอยู่มาอายุมาเท่าไหร่ห้าสิบปีครับอาจารย์ไอ้ห้าสิบปีที่ผ่านมามึงกินอะไร ก็อีกปีนึงมึงก็กินอย่างนั้นแหละพอหลังจากนั้นมึงกินสบาย ใช่ไหมนี่คือทางหลัก ที่ทำให้เรารอด บางคนเถียงอีกว่า ผมไม่ต้องการรอดนะอาจารย์ผมต้องการรวย ก็เมื่อรอดแล้วเนี่ยโยมเห็นไหม โยมจะเลือกเอาสิเมื่อมันรอดแล้วเนี่ย จะเลือกจนหรือจะเลือกรวย อ้าว ใช่ไหม ไม่ต้องไปจบด็อกเตอร์หรอกโยมครับอ่านออกเขียนได้รู้จักมีดรู้จักถุงพลาสติกที่มันตอนมันเสียบยอดได้พอแล้วเราจะเป็นศาสตราจารย์ของมะม่วง เนี่ยทำต้นหนึ่งให้เก่งเสร็จแล้ว
นู่นนู่นคู่เลย
เราจะสร้างรายได้ได้อย่างไร
คู่กันนอน
นะครับก็สร้างจากเมื่อคนมาเนี่ยสมมุติวันนี้มาทุกคน สมมุตินะฮะว่าวันเนี้ยพี่อุเทนไอ้มะม่วงที่ว่าสำเร็จแล้วมีลูกแล้ว เราได้ชิม เฮ้ยอร่อยพี่อุเทนมะม่วงนี่อร่อยโอ้ต้นหนึ่งมีต้องต้องหลายชนิด อยากได้ไปปลูกพี่อุเทนต้องทำไว้ ใส่กระถางใส่เข่งไว้เอานี่ขายครับ เห็นไหมกินมะม่วงพี่อุเทนปุ๊บโอ้โหต้นหนึ่งสิบอย่างเนี่ยพี่อุเทนมีขาย อ่ะแล้วไม่ได้ขายต้นละร้อยด้วยนะเพราะว่ามันสิบชนิดก็ต้องขายต้นละพันชนิดละร้อยต้นเดียวก็หนึ่งพันบาท อ้าวทำไมต้นไม้พี่อุเทนงาม นี่ครับน้ำจุลินทรีย์น้ำปุ๋ยหมักปุ๊บ ใช่ไหมมีใส่เป็นถุงเลยอยากอยากเอาผลงาม ซื้อปุ๋ยไปด้วย นี่สามหลักของของของหลักการทำเกษตรที่รวย ไม่ใช่มานั่งปลูกมะม่วงแล้วขายเข่งละยี่สิบบาทแล้วรวยไม่ใช่ ไม่ใช่ปลูกตะไคร้แล้วมานั่งตัดต้นตะไคร้ไปขายแล้วรวยไม่ใช่ แต่เราจะขายทุกอย่างที่มันมีอยู่ในสวนของเราเนี่ย
ง่ายลูกตาม
และแม้ที่สุดคือขายมุมมองทาง